สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลูกค้าจากอยุธยากับ ลูกค้ามาจากสายไหมนะครับนี่ครับ นี่ดูวันนี้มาดู ลูกค้ามาจากสายไหมนะครับคันนี้ นี่ครับเฮียมาจากสายไหมนะครับ ติดตามมาติดตามในเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับวันนี้มาเลยนะครับ เฮียเขาวิ่งน้ำแข็งอยู่นะครับคันนี้นี่ครับวิ่งน้ำแข็งอยู่ สามสี่ตันทุกวันนะครับนะดูวันนี้มาจัดล้อแม็ก Giant เอ็กซ์ แอล วัน นะครับ Giant เอ็กซ์ แอล วัน นะครับดูนะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์น่านี่นี่ดูจัด Giant เอ็กซ์ แอล วัน นะครับขอบสิบ ห้านะครับรัดยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับดูครับ จัดสี่เส้นนะครับ ยางสี่เส้นแม็กสี่วงนะครับ เอ็กซ์ แอล วัน ทั้งชุดนะครับใครสนใจขี่รุ่นนี้อยู่ทักเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับรอๆเลยครับดู นะครับเดี๋ยวชมอีกนะครับ ดูความล้นนะครับความล้นของล้อนะครับนี่ครับที่เป็น Isuzu นะครับ นี่ครับ จัดให้ครับ <coughs> ดูครับล้นสวยๆนะครับหน้ายางไอ้ตรงที่ว่าหน้ายางไม่ล้นนะครับเห็นไหมครับ หน้ายางไม่ล้นนะครับล้นแก้มแก้มยางนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ล้นแก้มยางนะครับ นี่ครับ หล่อๆเลยนะครับคนที่ใช้รถตัวนี้อยู่อยากจะใส่แม็กนะครับหล่อๆมาเลยนี่ครับ อืม ใส่สี่ล้อนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ นี่หล่อๆครับ แม็กบรรทุก Giant นะครับขอบสิบห้านะครับ เอ็กซ์ แอล วัน นะครับตัวนี้ Giant เอ็กซ์ แอล วัน นะครับดู ฟิตบ่านะฮะดูครับข้างในเนี่ยฟิตเปี้ยเลยนะครับเห็นไหมครับข้างในเนี่ยฟิตเปี้ยเลยนะครับดูนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ สำหรับ Isuzu สี่ล้อกลางคันนี้นะครับ เอ็น แอล อาร์ นะครับใช่ป่ะไม่รู้ผมก็ไม่รู้ <laughs> ร้อยสามสิบนะครับเครื่องร้อยสามสิบนะครับตัวนี้ครับสนใจทักมาเลยนะนี่ครับรอๆเลยครับ นะจัดสี่ล้อครับนี่ครับกำลังจัดทำการเปลี่ยนนะครับ นะครับเราไปชม อีกสองล้ออยู่นี่นะครับ นี่ ด่วนเลย นี่ครับช่างโก้ช่างโก้เป็นไง ช่างโก้อ่าดูช่างโก้เป็นไงครับดูช่างโก้ครับวันนี้ครับจัดล้อสี่ล้อนะครับเอาโก้เก่งไปเลย วันหลังใส่นี่ไปเลยหนู เออฟิล์มวันหลังใส่ไปเลยล้อธรรมดาใส่ได้เลยนะ โอเคมาจัดแล้วครับมาระหว่างฝนกับรถตัวไหนเสร็จก่อนกัน เป็นไงเฮียรอเลย อ่าดูครับจัดเลยครับสี่ล้อครับวันนี้เดี๋ยวไปดู อ่าเดี๋ยวไปชมนะครับงานนี้อ่าสวัสดีครับเฮียครับ อ่ามาจากไหนครับผม
เอ่อสายไหม
อยู่สายใหม่นะครับขายอะไรครับเฮีย
สายน้ำแข็งครับ
ชื่อร้านอะไรครับย่านสายไหมครับ
เขียวน้ำแข็งครับ
อ๋อเฮียเขียวน้ำแข็งนะครับอยู่ตลาดวงศกรนะครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ วันนี้มากับซอนะครับ นี่มาครบเลยครับวิ่งตรงมาจัดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับใจถึงครับดูครับ <laughs> จัดสี่ล้อแม็กบรรทุกเพลาลอยสี่ล้อพร้อมยางครับวัน วันนี้สี่หมื่นแน่ๆครับวันนี้ <laughs> โดนสี่หมื่นแน่ๆครับวันนี้ไม่หลุดสี่หมื่นนะครับอ่านี่รถมาจากอยุธยามา อ่ามาจูจีกันอยู่นะครับอ่าสวัสดีครับ อ่ามาจากไหนครับผม มาจากอยุธยานะครับ วังน้อยอ๋อมาจากวังน้อยอยุธยานะครับอ๋อวันนี้มาจัดยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าบวกกระทะนะครับเอาเดิมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยววันนี้ นี่ครับเป็นไงครับไม่ต้องกลัวฝนมีวงจักร นี่ครับรอๆเลยครับรอๆเลยครับดูครับสี่ล้อกลางเป็นไง ใครสนใจทักมาเลยครับสี่ล้อกลางนะครับนี่ครับรอๆเลยนะครับจัดมืดหน่อยไม่เป็นไรครับดูครับนี่ยังไม่ลงนะครับ จัดสี่ล้อนะครับ <coughs> รอๆเลยนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้า เจ็ดห้าสิบห้านะครับ รัดด้วย X Giant เอ็กซ์ แอล วัน Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับวันนี้จัดสี่ล้อเลย ช่างโก้จัดให้เหมือนเดิมครับชุดใหญ่ๆต้องบอกช่างโก้นะครับแน่ ช่างโก้จัดให้เหมือนเดิมนะครับ ช่างโก้บอกแหมเล่นตัวนี้หมุนน็อตง่ายจริงๆครับ <laughs> มือหมุนเข้านะครับ รอๆเลยครับรอๆเลยนะครับนี่ จัดสี่ล้อเลยนะครับ สนใจทักมาเลยนะครับ หล่อจริงนะครับดูครับโอ้โหส่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไอเคนะครับเดี๋ยวรอดู เรามารอดูตอนที่ว่าไอเคมันลง นะครับ ลงไอเคเสร็จทรงจะสวยขนาดไหนนะครับ
ตันจากตันห้าไปเท่าไหร่พี่
เอ่อ ร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
นี่ครับ นี่ครับหล่อๆเลยนะครับโอ้โหมุมแสงนะหามุมแสงให้หน่อยนะครับจัด ล้อใจแอนนะครับ เอ็กซ์ แอล วัน นะครับ นี่ครับหามุมแสงนะครับผมหามุมแสงให้ครับอันนี้ขอบสิบห้าครับเสียครับขอบสิบห้านะครับ หล่อไหมครับอ่ามาคนไหน หล่อๆขอหัวใจหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอหัวใจด้วยนะครับผม หล่อนะครับหล่อจริงๆนะครับตอนนี้ครับดูครับ มาครับขอหัวใจหน่อยหล่อๆงี้ขอหัวใจหน่อย นี่นะครับ เฮียเขียวน้ำแข็งอยู่ตลาดวงศกรนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับลูกค้าเราเองครับลูกค้าล้อตะเก่งนะครับ นี่ครับหล่อจริงๆนะครับนี่ครับล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ สนใจจะหล่อแบบนี้สนใจอยากจะ วิ่งหล่อด้วยใช้งานได้ด้วยนะครับติดต่อมาเลยครับที่ล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับเก้า หนึ่ง เก้านะครับหนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับดูครับ ยางล้อขอบสิบห้านะครับก็ของเราก็จะหมดแล้วนะครับคันนี้มาจัดรถมาจากยุทธยาวังน้อยนะครับ มาจัดกระทะบวกยางนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู เอาลงมาส่องตัวนี้ต่อดูครับดูหล่อๆเลยนะ อ่านี่ครับช่างโก้เหมือนเดิมครับ จัดให้ครับ หล่อจัดนะครับอันนี้ไปดูรถวีโก้จากวังน้อยนะครับ เดี๋ยวมาชม มาดูกันนี่ครับ ราคาเบาๆนะครับนี่ครับกระทะครับตัวหนาหนาปักครับหัวโขกไม่แตกนะครับกระทะนะครับไม่แตกครับ ดูครับแน่ไง นี่ครับผมโอเคครับแจ๋วไหมครับเป็นไงครับช่างฟิล์มครับ เป็นไงครับ
โอเคครับ
เออจะแขนจักตึงแล้วนะครับอ่าอยู่กันมาสามวันแล้วครับสามสี่วันนี้แขนจักตึง
กล้ามเริ่มขึ้นแล้วครับ
กล้ามเริ่มขึ้นแล้วนะครับฟิล์มบอกกล้ามเริ่มขึ้นแล้วครับ แต่เดี๋ยวต้องพัฒนากันอีกสักพักนะครับเดี๋ยวเก่งแน่นอนครับไม่ต้องกลัว อยู่กับล้อตะเก่งไม่ต้องกลัวเก่งแน่นอนอ่า สบายสบายครับตกเย็นจวดนะครับ <laughs> เอาไวๆครับมา โอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวพี่ถอยหลังเข้ามา ถอยหลังเข้ามาเลย เอาตูดเข้ามาดีกว่า ฝนจะมาแล้ว นี่นะครับ มาชมกันหล่อหล่อ หล่อจริงๆนะครับ ไม่มาเว้ยลมพัดเว้ย ลมพัดไม่รู้จะมาเปล่าโอ้โหเป็นไงครับดูครับ มาดูทรงกันนะครับนี่ครับ หล่อไหมครับ เป็นไงครับ เป็นไงตัวนี้เป็นไงใครใช้รถตัวนี้อยู่รีบทักมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อบรรทุกสี่ล้อกลางรถอีซูเพลาลอยวีโก้เพลาลอยนะครับชุดเพลาลอยหรือจะเป็นสี่ล้อกลางแบบนี้นะครับทักเข้ามาเลย เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับอีซูนะครับ นี่ครับ จบแน่นอนนี่หล่อๆเลยผมให้ดูชัดๆนะครับ ดูทรงหล่อๆอ่ะเดี๋ยวผมไปดูอีกมุมหนึ่งให้นะครับ พอพอวะ อ่าให้ดูกันมุมอีกชัดๆนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับหล่อๆกันเลยนะครับหล่อๆกันเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ กับล้อตาเก่งนะครับ ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะครับ ขอบคุณเฮียเขียวนะครับ อยู่ตลาดวังสกรนะครับ ขายน้ำแข็งอยู่นะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับ โทรมาหาผมสองครั้งแล้ว วันนี้มาเลยนะครับ ใจร้อนมากครับวันนี้ มาถึงจัดสี่ล้อเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ